ครับ สวัสดีครับ ชายไทchannal มารายงานสถานการณ์น้ำหน้าวัดพนัญเชิง ครับ ตอนนี้สถานการณ์น้ำก็ยังไหลแรงอยู่นะครับ เรือส่วนใหญ่เรือลากจูงส่วนใหญ่ก็จะหยุดทำการขนส่งชั่วคราวนะครับ รอสแตนบาย เมื่อน้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาเบาลง เรือก็จะเริ่มวิ่งเป็นปกตินะครับ ชายไทchannal ก็จะมาถ่ายทำรีวิวเรือโยงให้ดูนะครับ นี่ครับ จอดกันเป็นร้อยลำนะครับ เรือโป๊ะ เรือโป๊ะ เรือโยงลากจูงนะครับ นี่ครับ เรือโป๊ะที่ชายไทchannal มาถ่ายให้ FC ดูนะครับ นี่ครับ จอดกันเป็นร้อยลำนะครับ เพื่อจะรอรับสินค้า เมื่อน้ำเข้าสถานการณ์ปกตินะครับ หรือว่าน้ำเบากว่านี้สักหน่อยนะครับ นี่ครับ เรือโป๊ะจอดกันเป็นร้อยนะครับ อันนี้แค่จุดเดียวนะครับ ที่นครหลวงแค่ท่าเดียวนะครับ แถวนครหลวงมีท่าเรือเยอะนะครับ อันนี้มาถ่ายแค่ท่าเดียวนะครับ ครับ ขอรายงานสถานการณ์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ